สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลักษณะอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะคะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงนะคะ หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะคะ จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มเมฆบางส่วนนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนบนค่ะ ส่วนเรดาร์ชุมพรนะคะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ก็ตรวจไม่พบกลุ่มฝนนะคะ สำหรับเรดาร์สทิงพระนะคะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะ ถึงปานกลางอยู่บริเวณจังหวัดสงขลานะคะ บริเวณอำเภอบางกล่ำรัตภูมินะคะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดพัทลุงด้วยค่ะ และมีในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชบางส่วนนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักนะคะ บริเวณชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็บริเวณทะเลอ่าวไทยด้วยค่ะ ส่วนอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสนะคะ ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ ที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนะคะ จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ โดยวัดฝนสูงสุดนะคะ ได้ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอสวี จังหวัดชุมพรค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองนะคะ ในบางพื้นที่ค่ะ ในส่วนของรายจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีประจวบนะคะ จะมีฝนน้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าด้วยค่ะ ส่วนจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะสำหรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ อยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะ ลมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะลมจะเป็นลมตะวันออกค่ะความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรได้ค่ะก็สำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะคะก็มีประกาศคำเตือนนะคะจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเรื่องคลื่นลมแรงนะคะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะฉบับที่แปดแล้วนะคะในช่วงวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงนะคะกำลังค่อนข้างแรงค่ะปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะแล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่มีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะส่งผลให้ในช่วงนี้นะคะบริเวณภาคใต้นะคะก็จะมีคลื่นสูงนะคะก็ในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีนะคะจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะมีคลื่นสูงประมาณสอง สองเมตรนะคะส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและนราธิวาสนะคะก็อาจจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรได้นะคะก็ขอให้ประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งอ่าวไทยนะคะโดยเฉพาะอ่าวไทยอ่าวไทยตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสนะคะก็ให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงนะคะที่อาจจะซัดเข้าหาฝั่งนะคะส่วนชาวเรือชาวประมงนะคะก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็เรือเล็กนะคะในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะก็ควรงดออกจากฝั่งด้วยนะคะ สำหรับการคาดหมายสภาวะอากาศนะคะและก็ผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะในช่วงวันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะในช่วงวันที่ สิบสอง นะคะจนถึงวันที่ สิบแปด นะคะก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะในช่วงวันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สิบสาม นะคะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะจากนั้นนะคะวันที่ สิบสี่ ค่ะจนถึงวันที่ สิบแปด นะคะก็จะมีฝนลดลงนะคะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่นะคะและในช่วงนี้นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะก็จะมีคลื่นคลื่นลมแรงอยู่นะคะก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่อาจจะซัดเข้าหาฝั่งด้วยนะคะโดยเฉพาะชาวเรือชาวประมงนะคะที่ ออกเรือเดินเรือนะคะก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศนะคะในวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน